You and I go separate ways, 'cause lately I don't feel the way that I used to, that I used to, that I used to, that I used to.
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง LT7 gaming นะครับผมกับเกม Growtopia กันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการ Harvest Root Farm ของผมนะครับ โอเค คนดูก็อาจจะบอกว่า เอ้า มา Harvest เฉยๆเหรอ มา Harvest เฉยๆเหรอ แล้วมันน่าแปลกน่าสนใจตรงไหน ไม่ใช่ครับผม นะแต่ว่าการ Harvest ครั้งเนี้ยเราจะได้เพชรด้วยครับผมจำที่ผมบอกได้ไหม ถ้าเกิดต้นเราโตเมื่อไหร่เนี่ย เราจะสามารถ harvest แล้วก็ได้เพชรด้วยนะครับผมนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา harvest กันเลยนะครับ โอเค นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นโตเต็มที่แล้วนะครับผมนะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย ต้นมันจะแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอทำการ harvest แป๊บนึงนะครับ แล้วก็ใส่นี่ไปนี่ครับเนี่ย harvest กันไหมครับ นี่ โอ้โห ต้นอุดมสมบูรณ์ครับ สุดยอดครับจังหวะนี้ สุดยอดเลย โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผม harvest เสร็จเลยแล้วกัน
2,000 years later.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ harvest เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วผมก็เก็บทุกอย่างไปหมดแล้ว โอเคครับ มาถึงเวลาแล้วครับท่านผู้ชม ที่ผมจะมาทำการ harvest สักทีนะครับผม โอเค ก็มาดูกันชัดๆนะครับผม มาครับผมนี่ โอ้โห แต่แค่ครั้งเดียวได้เพชรเยอะนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่า ได้เพชรเยอะแล้วไงอ่ะ พวก farmable ทั่วไปก็สามารถหาได้ ผมต้องมาบอกกันเลยนะครับว่าไอ้ farmable มันก็หาเพชรได้จริงๆนะครับ แต่ว่า คือแบบมันมีโอกาสได้ มันมีแบบโอกาสสุ่มไงว่าเราจะได้เพชรเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้อันเนี้ยเราได้เพชรโคตรเยอะครับผมนะ และการลงทุนก็น้อยนิดนึงนะครับ ซึ่งการลงทุนเราก็น้อยเหมือนกันนะครับผม เราก็ไม่ต้องไปซื้อ farmable อะไรขนาดนั้นนะครับ เวลารอก็แค่1วันนะครับนะ ก็สามารถฟาร์มได้ทุกวันแล้ว นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเอาเพชรต่อครับ นี่ครับ โอ้โห อย่างเยอะ นี่ โอ้โห เป็นไงล่ะครับไหนอึ้งอะดิ อึ้งอะดิ เนี่ย <laughs> โคตรเยอะ
Shooting down just like a heroin, deep in the pussy like a body burial. Bitch on the water, water, name it Ariel, cutie booty. I'ma fuck up the woo. I wanna fuck in your mouth. I wanna fuck on your daughter, your house. I wanna make that bitch pussy my spouse. Show her Giuseppe, she open the mouth. I put bricks on the bitch, 30 Zans off a tits. I put Molly on the bitch. I put Molly on the bitch. I put bricks on The bitch, 30 cents off a tits. I put Molly on the bitch, I put Molly on the bitch, I put bricks on the bitch, 30 cents off a tits. I put Molly on the bitch, I put Molly on the bitch, I put bricks on the bitch, 30 cents off a tits. I put Molly on the bitch, yeah, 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 yeah.
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการกดจนหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห นี่ดูครับ What the fuck โคตรเยอะ <laughs> นะ โอเคครับ ทุกคนจำนะครับว่าผมมี 8,498 นะครับ มาดูกันว่าผมจะเก็บได้เท่าไหร่ ไป โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย ไป12,000แล้ว <laughs> เฮ้ย เอไป 15,000เอาทำไม เนี่ยไป 15,000แล้ว 16,000แล้ว โอ้โห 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 หมื่นจะ 20,000หรือเปล่า 20,000 20,000 20,000ไปแล้วครับผม 20,000โอ้โห 21,000 22,000แล้ว 23,000โอ้โห มันเยอะอย่างนี้เหรอ 24,000โอ้โห ไป 25,000โอ้โห จาก 8,000 เฮ้ย มันเยอะขนาดนี้เลยเลย นี่ขนาดปลูกไม่ ปลูกแค่ร้อยอัน ได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห นะครับ มันคุ้มจริงๆครับผมนะ นะครับ นี่เห็นไหมครับ ความแตกต่างระหว่าง เพชร จาก Farmable กับเพชรจาก Root Farm นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับว่ามันดีอย่างนี้นี่เองครับผม นี่มันดีมากเลย <laughs> เป็นไงล่ะครับ จาก 8,000 ไป 25,000 โอ้โห นะ ผมก็รวยไปเลย ไม่ต้องไปทำ Farmable นะครับผมไม่ต้องฟาร์มแคนดีเลีย ไม่ต้องฟาร์ม เลเซอร์กิจนะครับ ฟาร์มนี่ดีกว่าครับ นะครับนะ ก็ คลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็สำหรับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ EP หน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตาม รับชมกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ไปละ สวัสดีครับ